พี่น้องครับวันนี้ผมนำข่าวสารมาไม่ใช่เพื่อถกเถียง แต่เพื่อให้เห็นแจ้ง ไม่ใช่เพื่อแบ่งแยก แต่เพื่อให้เปิดตาเห็นถึงการเคลื่อนไหวที่หลายคนได้ยินแต่ไม่เข้าใจ คุณอาจเคยผ่านโบสถ์ของพวกเขาได้ยินคำกระซิบเรื่องความเชื่อ แต่ในวันนี้ผมอยากจะแสดงให้คุณเห็นเจ็ดข้อเท็จจริงอันทรงพลัง เกี่ยวกับคริสตจักร Seventh Day Adventist ที่หลายคนไม่รู้ และเมื่อจบลงคุณจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวนี้เป็นยิ่งกว่านิกาย มันคือการทรงเรียก มันคือเสียงแห่งคำพยากรณ์ในความสับสนวุ่นวาย มันคือการเตือนว่าพระคัมภีร์ยังคงเป็นรากฐานแห่งความจริง สะบาโตดั้งเดิม เป็นบัญญัติที่ถูกเรียกคืนในโลกที่ประเพณีมักบดบังความจริง คริสตจักร Seventh Day Adventist ได้ยืนหยัดอย่างกล้าหาญและขัดแย้งกับวัฒนธรรมในเรื่องหนึ่ง ในพระบัญญัติ สิบ ประการที่หลายคนลืมไปอย่างเงียบๆ นั่นคือวันสะบาโต ต่างจากนิกายคริสเตียนส่วนใหญ่ที่นมัสการในวันอาทิตย์ Seventh Day Adventist ถือวันสะบาโตในวันเสาร์ซึ่งเป็นวันที่ เจ็ด ของสัปดาห์ ไม่ใช่เพราะความชอบส่วนตัว แต่เพราะความเชื่อมั่นในพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้ง การปฏิบัตินี้ไม่ใช่การประดิษฐ์ขึ้นใหม่ แต่มันคือการฟื้นฟูความจริงโบราณ ความจริงที่มีรากฐานในการทรงสร้าง สะท้อนไปทั่วพระคัมภีร์ ได้รับการยืนยันโดยพระเยซู และไม่เคยเปลี่ยนแปลงโดยพระเจ้า พระคัมภีร์ในหน้าแรกกล่าวไว้อย่างชัดเจนปฐมกาลบทที่ สอง ข้อที่สองถึงสาม กล่าวว่า ในวันที่ เจ็ด พระเจ้าก็เสร็จงานของพระองค์ พระองค์ทรงพักการงานทั้งสิ้น และทรงตั้งวันนี้ไว้เป็นวันบริสุทธิ์ ก่อนที่บาปจะเข้าสู่โลก ก่อนจะมีชาวยิวหรือคนต่างชาติ ก่อนโมเสสจะได้รับพระบัญญัติสิบประการ พระเจ้าได้ทรงแยกวันที่ เจ็ด ไว้เป็นวันบริสุทธิ์ พระองค์ไม่ได้อวยพรทุกวัน พระองค์ไม่ได้ชำระวันอื่นใดให้บริสุทธิ์ มีเพียงวันเสาร์ที่ เจ็ด เท่านั้น เมื่อพระเจ้าประทานพระบัญญัติสิบประการแก่โมเสส พระองค์ไม่ได้นำแนวคิดใหม่มาใช้ แต่พระองค์เตือนอิสราเอลถึงสิ่งที่ตั้งไว้แล้วตั้งแต่การทรงสร้าง จงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ หกวันเจ้าจงทำงานทุกอย่างของเจ้า แต่วันที่เจ็ดเป็นสะบาโตของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า สังเกตว่าพระองค์ตรัสว่าจงระลึกถึง ไม่ใช่จงสถาปนา วันสะบาโตมีอยู่แล้ว พระเจ้ากำลังเรียกชนชาติของพระองค์ให้กลับมาหาพระองค์